ครับมาดูเอาผมทำต่อเนื่องให้ดูนะครับเป็นแปลนตัวสุดท้ายแล้วก็ ใช้คำสั่งเดิมนะครับ beam system pick and plane คลิกตัวนี้นะครับ ลองฝึกทำดู มันก็จะเป็นคำสั่งแบบซ้ำๆอย่างนี้นะครับ ติ๊กตัวนี้นะครับครบแล้วนะครับส่วนตัวนี้เราต้อง beam direction ตัวนี้แล้วก็ติ๊กที่ตรงนี้ มาติ๊กที่ตรงนี้ เรียบร้อย คราวนี้ อ่าแล้วก็ไปที่สามสองเหมือนเดิมคราวนี้อย่าลืมนะครับไอ้ตรงนี้ตรงนี้ beam type เนี่ยเราต้องเลือกตัวเหล็กที่เราเลือกมานะครับไม่ใช่ตัวจันทันนะเป็นแปเหล็กนะครับ เลือกตามนี้แล้วก็กด finish ไป นะฮะ ก็ตรงนะครับ กรณีที่มันไม่ตรงหรือมันเพี้ยนอะไรเนี่ยเราก็ติ๊กติ๊กให้เขาให้เลือกทั้งหมดอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ติ๊กมันจะมีขึ้นแบบว่าเนี่ยให้ไปเลือก ในอย่างเงี้ยนะฮะเป็นสึกขึ้นติ๊กทีนึงแล้วเราก็ สามารถเปลี่ยนได้ โอเคครับ นี่ก็คือแปทั้งหมดแล้ว คราวนี้ เราก็มาติ๊กที่ตัวหลังคาเองนะครับกด เอช เอช กดสองที เอช เอช แล้วก็ทำการ เลือกทั้งหมดแล้วก็ make group ไป อันนี้ก็เป็นแปร พิมพ์แปรเข้าไป คราวนี้เราลองไป กด เอช อาร์ ดู กด เอช อาร์ เพื่อเปิดทั้งหมดที่เราใช้งานนะ คราวนี้ก็เสร็จหมดแล้วทั้งจันทันทั้งแปร ให้ดู นะฮะ เสร็จหมดแล้ว เราก็ทำการย้ายกลับเข้ามาได้ พอเราเปิดหมดแล้วนะฮะเราก็ย้ายกลับมาเข้ามา อันนี้เราอาจจะลบทิ้งก็ได้ครับลบทิ้งเข้าไป แล้วก็ move ตัวนี้ทั้งหมด อาจจะจากแปลนก็ได้ ตรงนี้ ผมไม่เอาอันนี้ผมก็ลบทิ้ง แล้วก็เลือกทั้งหมด นะครับแล้วก็ move กลับมาน่าจะสิบห้าเมตร อ่ะเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ แปจันทันของผม เรียบร้อยแล้ว ตัวไหนที่มันไม่มีอย่างตัวนี้มันมีหลังคาอยู่ซึ่งถ้าเราไม่ใช้แล้วก็ลบตัวนี้ทิ้ง ไม่ทิ้งไปเลยจะได้เห็นเหล็กทั่วไป นะฮะ แล้วตัวหลังคาตัวบนเนี่ยค่อย คลิกแล้วก็มูฟเข้ากลับมา ไม่ตรงนะครับผมก็ลบทิ้งนิดนึง อ๋อคนละมุม แล้วก็มุมกลับมาก็เท่านั้นแหละครับแล้วก็เสร็จแล้ว เหล็กเราก็จะได้ตามนั้น นะฮะ มี เหล็กแปรเหล็กจันทันเรียบร้อย โอเคนะครับ